ครับสวัสดีวัยรุ่น Anime Last Stand ทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ tunartempest นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการ Evo Dio นะครับ ตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับ ยันไป Godly เลยนะครับ ตั้งแต่ยังไม่มีตัวละครหรือว่าหาตัวละครไม่ได้นะครับ ใครที่ไปไม่เป็นนะครับ คุณมาถูกทางแล้วนะครับ ก็สำหรับวิธีการแรกเลยนะครับ ที่เราจะหา Dio นะครับ ก็คือการที่เราอะครับต้องไปสุ่ม Dio นะครับที่ตู้ 3 นะครับแบนเนอร์นะครับ Dio นะครับจะเป็นตัว mythic นะครับไม่ใช่ Celestial นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ขึ้นเป็นตรงนี้ให้นะครับ ก็คือเราต้องไปหา ดูเองนะครับว่า Dio จะขึ้น mythic ตอนไหนนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับว่า Dio mythic ครับมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหา Dio mythic นะครับ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ ต้องมี Dio ก่อนนะครับ พอหลังจากเราได้ Dio จากตู้โลกตู้3มาแล้วนะครับ เราก็ต้องเคลียร์ story ครบก่อนนะครับ นี่ เราต้องเคลียร์เมืองโมริโอให้ได้ครบทุกด่านก่อนนะครับ แล้วก็ด่านสุดท้ายนะครับ จะมีโอกาส drop เป็น Ancient CD Disc นะครับ ซึ่งชิ้นเนี้ยนะครับ เป็นชิ้นที่สำคัญมากนะครับ ในการ Evo จาก Dio ร่าง Mythic นะครับ ไปเป็นร่าง Ultimate นะครับ นี่นะครับ เราสามารถ Evo Dio ตัวนี้ได้นะครับ โดยใช้แผ่น disc นี้นะครับ แผ่น disc CD นี้ครับใช้ 1 อันนะครับ แล้วก็ใช้เป็นของพวกนี้อีกนิดหน่อยนะครับ ส่วน หลังจากที่เราเคลียร์ story เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องไปเคลียร์ Legend Stage ต่อนะครับ ด่านนี้เลย ซึ่งด่านพวกนี้นะครับ จะมีโอกาส drop เป็นชิ้นส่วนที่เอาไว้ Evo Dio ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blaze Corp Spine Blaze Corp Rib Cage นะครับ ไม่ก็ Vampire Bone นะครับ ของพวกนี้นะครับเป็นของที่เอาไว้ใช้ Evo Dio ทุกอย่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครสามารถเก็บพวกนี้ได้หมดไวๆนะครับ ก็จะดีมากเลยครับ เพราะว่ามันเป็นของที่เอาไว้ใช้ทำ quest เหมือนกันนะครับสำหรับการ Evo ตัวละครอย่างพุชี่นะครับ ก็ สำหรับวิธีต่อไปนะครับ ก็คือการหา Diary Page 1 นะครับ ซึ่ง Diary Page 1 เนี่ยครับ เราสามารถได้จากLegend Stage ด่าน1เลยนะครับ โอกาส 65%นะครับ พอเราได้ Diary Page 1 มาแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้นะครับ เราก็ต้องไปคุยกับซูคุนะนะครับซูคุนะจะอยู่ข้างหลังตรง summon นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ประมาณแถวๆนี้นะครับ นี่ คุยกับซูคุนะตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะได้เป็น Diary Page 2 นะครับ แบบนี้เลยนะครับ พอคุยกับซูคุนะเสร็จนะครับ เราไปตรงที่ shop นะครับ ตรงที่ shop นี้นะครับจะมีตัวละครสปีดวากอนอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราคุยกับสปีดวากอนแล้วนะครับ โดยที่เรามีDiary Page 1 กับ 2 นะครับเขาจะให้ Diary Page 3 มานะครับ ก็คือพอเราได้3 Diary Page นี้ครบนะครับ มันก็จะปูทางไปสู่ quest ของตัวละครที่ มีชื่อว่าพุชชี่นะครับ เป็นตัวละครบาทหลวงนะครับตัวนี้ พอเราสามารถ ปลดล็อกการคุยกับพุชชี่ได้แล้วนะครับ โดยการได้ตัวละครพุชชี่มานะครับ เขาจะให้เราทำ quest 3 quest นะครับ quest แรกนะครับจะเป็นการเคลียร์มอนที่ชื่อว่า Resistance นะครับ Cleric Resistance นะครับ มันจะเป็นตัวที่ หน้าตา มีผมประมาณผมตั้งๆครับใส่ชุดดำๆครับเวลาลง Legend Stage นะครับมันจะนับแค่ Legend Stage นะครับซึ่งลงด่าน normal ธรรมดาก็จะไม่นับนะครับลงแค่ Legend Stage ถึงจะได้คิวนะครับต้องคิวไอตัว Cleric Resistance 810 ตัวครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าจะเป็นประมาณไหน ประมาณนี้นะครับส่วน Diary Page ที่ 2 คือการที่เราต้องไปฆ่าไอตัวละครบินนะครับตัวสีแดงๆที่มันบินบินอยู่ครับ600 ตัวนะครับพอเราฆ่าเสร็จแล้ว600 ตัวนะครับเขาก็จะ ปลด quest ที่ 3 ให้เรานะครับ ซึ่งการปลดแต่ละ quest เราต้องไปคุยกับผู้ชี่ก่อนนะครับ สมมุติปลด quest แรกเสร็จเราก็คุยกับผู้ชี่ต่อนะครับ พอปลด quest 2ก็คุยต่อกับบาทหลวงนะครับ พอปลด quest 3เสร็จเราถึงจะสามารถ evo เป็นC Moon ได้นะครับ ซึ่ง Diary Page 3นะครับ เราต้องไปตี mini boss นะครับด่าน Legend Stage mini boss ตัวไหนก็ได้นะครับ จะเป็นบอสแบบอะไรก็ได้นะครับ บอสจบด่าน บอส Dio อะไรแบบนี้ครับ ที่เวลาเราเล่นนะครับ พอเราเก็บครบ 3 อันใช่ไหมครับ เราก็จะได้ของ EVO บาทหลวงมานะครับ ที่มีชื่อว่า อันนี้นะครับGreen Baby นะครับ บาทหลวงใช้ชิ้นนี้ในการ EVO นะครับ Green Baby พอเราคุยกับบาทหลวงเสร็จ3 quest นะครับ เราคุยปั๊บเขาจะให้ Green Baby มาเลยนะครับ แบบไม่มีข้อแม้นะครับ ก็คือพอเราได้ Green Baby มาปั๊บให้เรา EVO เป็น C Moon พอทำร่าง C Moon เสร็จนะครับ เราก็ต้องไปเก็บพระจันทร์นะครับเขาจะให้เราไปเก็บพระจันทร์นะครับ หน้าตาของพระจันทร์ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับปุ๊บ พระจันทร์สามารถเก็บได้ทุกๆต้นชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่ายโมง5นาทีบ่ายโมงถึงบ่ายโมง5นาทีนะครับบ่ายสองถึงบ่ายสองห้านาทีนะครับ2ทุ่มถึง2ทุ่ม5นาทีแบบนี้ครับมันสามารถเก็บได้ทุก24ชั่วโมงนะครับสมมุติเราเก็บ2ทุ่มของเมื่อวานใช่ไหมครับพรุ่งนี้เราถึงเก็บเราสามารถเก็บอันต่อไปได้พรุ่งนี้2ทุ่มเหมือนเดิมนะครับนะก็เราเก็บไปครบ3อันนะครับพอเราเก็บครบ3อันใช่ไหมครับแล้วเรากลับมาคุยกับตัวนี้นะครับเราจะสามารถ evo บาทหลวงนะครับเป็นขั้นต่อไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นของ evo ให้นะครับ ว่าของ evo ที่ใช้ evo ไปเป็นร่าง ultimate ไปขึ้นมันเป็นยังไงนะครับ ก็ของ Dio ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วน วิธีการคุยอีกรอบกับไอตัวนี้นะครับ คือถ้าสมมติมันขึ้นอะไรแบบ dialog แบบนี้หรือแบบนี้นะครับ ให้เราไปเก็บกระดูกให้ครบก่อนนะครับ เก็บกระดูกให้ครบแบบทุกแบบเลยครับ กระดูกแบบทุกแบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแขนขาหลังหรืออะไรวะเนี่ย ตัวแบบเนี้ยครับ ต้องไปเก็บให้ครบก่อนถึงจะคุยกับตัวนี้ได้นะครับ และเขาก็จะปลดล็อก quest ที่เราสามารถเก็บพระจันทร์เพิ่มได้ครับ พระจันทร์จะสามารถเก็บได้สูงสุดถึง 3 อันนะครับ ในแต่ละวันก็คือ 3 วันนะครับ ใช้เวลาอย่างต่ำ3วันในการ evo Dio นะครับผม ส่วนพอเราได้ Moon Fragment มาครบใช่ไหมครับ เราจะสามารถ evo ตัวโปเช่ตัวนี้เป็น Made in Heaven ได้นะครับ พอ evo Made in Heaven เสร็จนะครับ เราก็จะทำ quest ของ Dio เสร็จไปเกือบหมดแล้วนะครับ ก็คือ quest แรกครับก็คือการหาตัว mythic เลยนะครับไอ Dio ร่าง mythic เลยนะครับ ส่วน quest 2ก็คือการ evo ไป Made in Heaven นะครับ ก็คือตัวที่ผมบอกมาเมื่อกี้ใช้พระจันทร์3ดวงนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือหยุดเวลาของ Dio ร่าง Ultimate ให้ได้ครบ 200 รอบนะครับ ก็คืออันนี้ก็จะลงแบบ Infinite ลงอะไรนับหมดเลยนะครับ จะเป็นลงด่านทั่วไปด่านแรก Infinite อะไรพวกนี้ครับนับหมดเลยนะครับ ก็คือต้องไปกดให้ครบ 200 รอบนะครับ ส่วนอันที่ 3 Dio Diary นะครับ Dio Diary จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ชื่อ Vampire Diary นะครับ เราสามารถได้ Vampire Diary นะครับ โดยการ เข้าเล่น Legend Stage ด่าน 3 นะครับ ซึ่งมีโอกาส drop อยู่แค่ 2%นะครับ อันนี้พอได้ Diary ปั๊บเราก็จะเสร็จ quest อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ complete Morio Legend Stage 30 รอบก็คือเคลียร์ Legend Stage พวกเนี้ยครับ ให้ครบ 30 รอบ จะเป็นอันไหนก็ได้ Legend Stage 1 2 3 ได้หมดเลยนะครับ พอเราเคลียร์ quest เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็คือเราก็ต้องลง Infinite Nightmare ด่านเนี้ยครับ Infinite Nightmare ตรงเนี้ยเลยครับ ด่านธรรมดาเนี่ยครับ ลง Nightmare ให้ครบ 100 wave ถ้าครบ 100 wave ปั๊บใช่ไหมครับ เราก็จะเสร็จอีก quest หนึ่ง ส่วน quest สุดท้ายนะครับ ก็จะได้เป็น Complete Project Quest Line นะครับ อันนี้นะครับ เป็น quest ที่เราได้ตัว C Moon อัปเกรด C Moon มาครับ คือได้ Green Baby มานะครับ ในการอัปเกรด C Moon พอเราเก็บ quest เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอา Gift of Time เนี่ยครับ ไปรวมกับอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใน Divine Crafter นะครับ นี่นะครับ นี่เราจะได้ Gift of Time หน้าตาประมาณนี้มานะครับ แล้วก็ต้องไป craft Empty Helix มานะครับ ซึ่ง Empty Helix ใช้ของIchor Vial นะครับ Cosmic Essence แล้วก็ Mystic Shard นะครับ ส่วนวิธีการหาอันนี้ก็คือ craft เป็น Empty Vial มานะครับ อันหนึ่ง แล้วก็ลง Infinite นะครับ ด่านไหนก็ได้ครับ จะเป็นโลกแรกหรือโลก 2 ก็ได้นะครับ ลง Infinite ด่านไหนก็ได้นะครับ ซึ่งมีโอกาส drop จากบอส Infinite แค่1%เท่านั้นนะครับ คืออันนี้ต้องใช้ดวงมากๆเลยนะครับ ถึงจะ drop พอมัน drop ปั๊บใช่ไหมครับ เราก็จะได้เป็นสีเหลืองๆนี่มาเลย พอได้เป็นสีเหลืองนี้ปั๊บเรา craft Empty Helix มาครับเป็น Helix of Time นะครับ แล้วเราก็สามารถ evo Dio ได้เลยนะครับ โดยใช้ของประมาณนี้นะครับปึ๊บ ของส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้คือทั้งหมดของการเก็บ quest Dio นะครับ อาจจะดูไม่ยากมากนะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยครับ อย่างต่ำ3วันนะครับ ในการเก็บพระจันทร์ ก็สำหรับ Dio เป็นตัวละครหนึ่งที่เอาไว้ใช้ลงด่านแบบลงไอ้พวกแบบลงไต่หออะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าตัวมัน passive leader ของมันนะครับ ก็คือการที่เอฟเฟกพวกแบบ CC แบบอ่ะทัตสึมากิ slow แบบเนี้ยครับ stun freeze ติดไฟฟ้าแบบไอริมูรุแบบเนี้ยครับ ก็คือจะติดนานขึ้น 30%สมมุติติด 1 วิก็จะกลายเป็น 1 วิครึ่งนะครับ 1 วิ 30 นะครับแบบประมาณนั้นนะครับสำหรับ Dio นะครับ ตัวนี้ก็เอาเป็น leader ได้นะครับ ถ้าสมมุติเราทีมเราเน้น full support นะครับ แบบใช้ Dio ใช้ริมูรุใช้เป็นทัตสึมากิอะไรแบบนี้นะครับ ก็สำหรับการหา Dio ก็มีประมาณนี้นะครับสั้นๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบายครับ